ไถบ่เป็นเป็นแต่เมื่อยนะนี่
แม่น
มันบ่
ครับ มันก็เกี่ยวหญ้านะครับผม เอาไปฝาก ไปต้อนนะครับงัวควายที่บ้านนะครับผม นี่ครับผม ฝากไปต้อนงัวนะครับ มะฮุงนะครับดกคักครับผมพ่อแม่พี่น้อง ว้าโธ่หน่วยบักยาวเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นบักฮุงเพิ่นน่ะต้นเตี้ยๆนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหมากมันดกเหลือเกินนะครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อคุณพ่อดอนไถนานะครับผม เอา โอ้ฝนตกเข้าดีเนาะ <laughs> อันนี้ไถนาฮูดบ่พ่อ อ๋อ ครับผม ชมบรรยากาศช่วงแลงครับผมพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับผม ตอนนี้ คุณพ่อดอนนะครับเพิ่นก็ กำลังจะไถนาครับไถนาฮูดนะครับฮูดไว้นะครับผมเพื่อรอฟ้าฝนที่จะมาเนี่ยแหละครับผม โอ้ไถผู้เดียวเลย ไถแล้วจักให้แล้วพ่อนี่
ในห้องเดียว ไอ้ยังบ่แรงเลิกงานมา แต่ก็เว้นบ่ได้มันฮ้อน
นี่ครับ เวลาว่างๆ แต่เก่าซุมื้อเขาเจ้า ใช้รถอันไถใหญ่เนาะ
มันบ่หลายเป็นหญ้ามันหลายกันเลย
แต่ว่าคันดินดีไถจั่งซี้เด้มันดี
เอาฐานไถมันไม่ไฟเลย เอาไถ ดูไถรถไถหน่อยมันดีกว่ารถไถใหญ่แหละ
ครับผม
มันสิรู้บ่คน
มันสิดูว่าติ <laughs>
เอาเดี๋ยวผมไปแล้ว
ครับผมช่วงแรงนะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาชมนะครับชมบรรยากาศ แต่ว่าส่วนมาก ก็จะเอารถไถใหญ่ละครับไถนะครับมองเห็นก็ไกลๆครับโอ้ คันว่าไถก็ ไถยากอยู่เลยนะครับเนาะ ควายเหล็กเขาเอิ้น
จับไปน้ำก้นมันซื่อมันสิไถยากเนาะ
<laughs> เอาคุณพ่อไถเบิ่ง
มันไถง่ายกว่าไถกล้วยมันจ้ะ
โอ้มันก็เข้าดีได้แหละเนาะอ๋อ นั่นน่ะ
คนมีรถไถก็บ่อยาก เขาบ่อยากไถมีแต่จ้าง
แม่น แม่นขนาดมีรถไถมันอยากจ้างจริงๆแต่ว่ามันก็ดีได้ล่ะพุ่นน่ะ
แม่น
ดินดำน้ำซุ่มแล้ว
ผู้ใดมันก็พอเฮ็ดเอาเองอยู่เฮาก็บ่เฮ็ดให้มันหลายเอาเนาะ
ครับ
สองมื้อจังแล้วก็บ่เป็นหยังหน้าเจ้าของ
แม่น
บ่ได้ไปรับจ้าง มันลมดีเด้
ครับลมดีอยู่
เอาขานี่มัน
แม่นแม่น
หญ้าบ่ดีปานนี้
ฝนตกทิ้งช่วงประมาณ3 มื้อ ไถพอดีพอดี
เพราะว่ายามหว่านก็รถไถเขาปั่นมันก็สิดีกว่าอันนี้
ครับ
ดีกว่าเขาขาด
แม่นอยู่นี่นะ
แตก
นี่ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับที่
ไถบ่เป็นก็เป็นแต่เมื่อยนะครับนี่
แม่น
มันบ่
ครับ เอาครับผม ระหว่างรถไถนาเดินตามนะครับผมกับรถ ไถใหญ่นะครับคูโบต้านะครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมาชมนะครับผมชมบรรยากาศเป็น ไถนาช่วงแลงนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง รถไถใหญ่ ก็ไถได้หลายกว่าแล้วครับผม ก็แล้วเร็วกว่า นะครับไถเที่ยเดียวแล้ว ก็ไป 3-4 คู่แล้วครับผม บางหม่องก็หว่านแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้อง หว่านซะส่วนหลายนะครับผมอีกบางส่วนก็ รอ ฝนอีกนะครับประมาณจัก 2-3 อาทิตย์นะครับที่จะมาถึงนะครับผม บรรยากาศดีแห้งครับผมช่วงแลง เย็นครับเย็นดีเลยครับผมช่วงนี้อากาศเย็นดีหลาย นะครับผม พามาชม ท้องทุ่งนานะครับ พ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อเพิ่นก็ขุดสา หนอง อันนี้เพิ่นก็เอาหญ้าไว้ให้งัวนะครับผม ก็เฮ็ดเป็นคอก งัวคุณพ่อนะครับผม ท้องทุ่ง บ้านหนองหว้านาคำบ้านยางนะครับผมบ้านลาด นี่ครับนาเพิ่นก็เฮ็ดดีดีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มีหัวมี นะครับอันนี้ก็ เพิ่นเพิ่งหว่านนะครับหว่านข้าวนะครับผม ดินนวลคักครับผม บ่มีฮอดต้นหญ้าจักต้นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ท้องไร่ท้องนานะครับผมชนบทของเฮา อันหม้องนี้ยังบ่ทันได้หว่านนะครับผม อันนี้ ท้องทุ่งบ้านยางนะครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านพ่อดอนนะครับผมหน้าพ่อดอนนะครับ กองเฟี้ยง โอ้ครับ มาชมผักเพิ่นปลูกไว้ครับผักพ่อดอน เพิ่นปลูกต้นบักฮุง บักฮุงนะครับดกคักครับผมพ่อแม่พี่น้อง โธ่หน่วยบักยาวเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นบักฮุงเพิ่นน่ะต้นเตี้ยๆนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหมากมันดกเหลือเกินนะครับ ปลูกผักอีตูนะครับผมบักพริกนะครับผม
โอ้ยมันฮ้อน ว่าเสือมาไว้
โอ้
มันเฮ็ดบ่ได้
คุณพ่อเฮ็ดหยังน้อครับผมคุณพ่อ
ฮะ
เฮ็ดอิหยังครับนี่
โอ้เฮ็ดอัน คอกงัว
กอกงัวครับผม
ข้างัวมัน มาเสือมา มาอยู่ข้ามันนั่นไหม
อ๋อมัน
มาอยู่ข้ามันผู <laughs> เลยได้เปลี่ยนใหม่
เอาพ่อกลับบ้านแล้วบ่ครับพ่อ
กลับบ้านกลับแล้วกลางเว้น มันเฮ็ดบ่ได้
อ๋อ
เราบ่เฮ็ด
อันนี้เฮ็ดอัน คอก อิหยังครับคอกงัวบ่ครับ
คอกงัวงัวขุน
งัวขุนเนาะคุณพ่อ
แม่นคอกงัวขุน
โอ้ครับผม
งัว บ่ได้กินหญ้าดอกงัวหมู่นี่ขังกินอาหาร
อ๋องัวอ๋อครับผมงัวตัวใหญ่ๆ
แม่น
งัวยักษ์อ่ะ
แม่นงัว
ครับผม
มันเลี้ยงกินหญ้าบ่ไหวดอกมันเมื่อย
อ๋อคุณพ่อเลี้ยงปลาหยังครับนั่นพ่อ
ปลาก็ ท่านได้เลี้ยงดอก
แม่นบ่
ว่าเจ้าของมาอยู่ยังสิปล่อย
น้อง
ธรรมชาติปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติเลยแม่นบ่ครับ
แม่น ท่านได้หามาปล่อยเพราะว่าเจ้าของท่านได้มาอยู่
ครับผม
เลี้ยงปลาธรรมดาธรรมชาติน่ะ
โอ้ครับผมบรรยากาศยามแลง เดี๋ยว
ยังมื้อแลงแจ้งดี
แจ้งดี บ่ได้นอนเนาะครับผมเนาะคุณพ่อเนาะ
นะ
บ่ทันได้นอนแม่นบ่บ่ทันได้เอามาลงเนาะครับผมทันแล้ว
บ่ทันได้มาอยู่บ่ทันได้แล้ว แล้วก็สิมานอนอยู่พี่ละ
ครับผม
เอางัวมาลง
งัวมาลงจัก
แม่
2-3 ตัว
ห้วย
โอ้บ่น้อยโตเด้นี่
คอกละตัวดินี่
<laughs> คอกละโตแม่นบ่ครับนี่
แม่นเฮ็ดล็อกๆไว้
นับคอกนี่ก็ประมาณ
นี่อยู่นี่มัน7ตัวนี่
7 โตนะครับผมโอ
1 2 3 4 5 6 7ทั้งนั้นก็ต่อไปอีก
้ ต่อไปอีกนะครับผม
ก็สิลงซ้ำนี่ล่ะ
เฮ็ดหลังคาต่ำมันร้อนเด้อพ่อ
ก็บ่ใครฮ้อนปานใดเดะล่ะมันลมดีอยู่
ก็บ่ค่อยร้อนลมดีเนาะอากาศดีครับผม คุณพ่อเพิ่นออกแบบ
คันสูงกว่านี้ก็ย้านลมแหม
อ๋อลมนะครับ
แต่ปานนั้นยังลมพัด
ยังลมอยู่
มันบ่ฮ้อนปานใดดอกมันลมนั่นดี
ครับผม
มาเบิ่ง เปลี่ยนออกเบิดเลยใบยูคาปลูก
ครับผมมื้อนี้กับพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับเลาะทงนะครับผมมาพ้อคุณพ่อก็เลย ถามข่าวๆนะครับผมว่าคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดหยังนะครับผมเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับไถนา
คอกงัว
คอกงัวนะครับผมอยู่แบบเป็นอยู่แบบ
บ่ทันแล้ว
บ้านนาเฮาชนบทเฮานี่แหละครับผมพ่อแม่พี่น้อง
บ่ทันแล้ว
คันว่าแล้วๆนะครับเพิ่นเอางัวมาปล่อยนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมารับชมนะครับผม
นี่ล่ะเอางัวลงจัง
<laughs> ครับคุณพ่อ
หากันอีก
<laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งใหม่นะครับผมท่านผู้ชม
จังมาเบิ่งใหม่
ครับผม
จัก
ครับ
อีกจัก10กว่ามื้อก็สิได้งัวลงอยู่ดอก
ครับผม นี่ก็มีน้ำนี่ด้วยครับนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ว่าแต่ฝนตกนะครับถึงจะทิ้งไป 3-4 มื้อก็น้ำก็ยังอยู่นะครับผมยังคงอยู่นะครับชมบรรยากาศยามแลงครับผม คนก็กลับจากไร่จากนานะครับเกี่ยวหญ้าไปให้งัวพร้อม นะครับ ครับผมหาลางคนเพิ่นก็ เสร็จภารกิจจาก ท้องไร่ท้องนานะครับผมเพิ่นก็ จะเกี่ยวหญ้านะครับติดไม้ติดมือเพื่อไปให้ งัวกับควายอยู่บ้านนะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เป็นวิถีชีวิตของชนบทนะครับที่ หาเบิ่งบ่ได้นะครับในเมืองนะครับผม จะอยู่แถว ชนบทนะครับผมโดยเฉพาะ ภาคอีสานของเฮานะครับผม นะครับผมมันก็เกี่ยวหญ้านะครับผม เอาไปฝาก ไปต้อนนะครับงัวควายที่บ้านนะครับผม นี่ครับผม ฝากไปต้อนงัวนะครับผม นี่ครับผม ทางเข้าไปในบ้าน บรรยากาศทุ่งนา อ๋อครับผม ค่ำแล้วครับพ่อแม่พี่น้องถึงเวลา เข้าบ้านเข้าซองนะครับผม แต่ว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดจนมืดจนค่ำนะครับผม โอ้ย ไถจนมืดจนค่ำเลยนะครับผม เพิ่นว่างานเร่งว่าซั่น เพราะว่าอยากไถให้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากไถให้แล้วเลยมื้อนี้ ไปด้วยความชำนาญมากเลยครับผม ครับผมลำลากับบรรยากาศยามแลงนะครับลมพัดเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้อง หมอกกำลังจะลงนะครับ ต่างกันกับยามกลางเว็นอย่าง สิ้นเชิงเลยครับยามเว็นละฮ้อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ยามมื้อแลงละเย็นนะครับ มื้อนี้ก็อากาศดีมากเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งกับหมอกลงนะครับผม ประเทศไทยน่าจะ มีหลายกว่า3ฤดูนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผมจั่งใดก็อย่าลืมติดตามนะครับผมนาเมืองนะครับผม101อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้ช่องนาเมือง101นำด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆครับ